สวัสดีครับ วันนี้ครับผมมีข่าวดีมากๆที่จะมาฝากพี่น้องในวันลอยกระทงครับ เป็นข่าวดีจริงๆอยากจะให้พี่น้องได้มีโอกาสได้ยินได้ฟังครับ เนื่องในช่วงเดือนพฤศจิกายนของทุกปี จะมีเทศกาลหนึ่งครับที่คนไทยรู้จักนั่นก็คือเทศกาลวันลอยกระทง รูปเด็กเล็กแดงหนุ่มสาวหรือแม้กระทั่งผู้ใหญ่หลายๆคนนะครับก็จะไปร่วมในงานนี้แล้วงานนี้นะครับก็จะมักจะมีกิจกรรมรื่นเริงมากมายมีการออกร้านมีการขายของมีของกินมีการจุดพลุคนเยอะแยะมากๆครับแต่สิ่งที่ขาดไม่ได้คืออะไรรู้ไหม นั่นก็คือกระทงครับกระทงเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเพราะว่ามันคือเทศกาลลอยกระทงถูกกระทำอย่างสวยงามนะครับไม่ว่าจะเป็นวัสดุอุปกรณ์ต่างๆแล้วจากนั้นครับเราก็เอากระทงที่ทำเสร็จแล้วไปวางไว้ที่ริมน้ำ จากนั้นก็จะผลักกระทงให้ไหลออกไป พี่น้องพอรู้ไหมครับ ว่าทำไม ต้องเอากระทง ไปวางที่ในน้ำแล้วผลักมันออกไป โดยความเชื่อ ของคนไทยนะครับในอดีตเขาเชื่อดังนี้ครับเขาเชื่อว่าการลอยกระทงเนี่ยคือการปล่อยให้ความบาปเคราะห์กรรมสิ่งไม่ดีและโรคภัยร้ายแรงต่างๆให้มันไหลออกจากชีวิตครับไปไกลเท่าไหร่ยิ่งดีเลยและจะเป็นไปได้ก็ไม่อยากให้มันย้อนหวนกลับคืนมาครับ ข้อสรุปที่เราได้ก็คือว่าจริงๆแล้วนะครับคนเราไม่ต้องการจมอยู่กับข้อกรรมหรือว่าความบาปเวรใดๆครับ แต่ความจริงก็คือว่า ทุกคนก็ยังคงตกอยู่ในความบาปนั้น ไม่ว่าจะลอยกระทงกี่ครั้งความบาปก็ไม่ได้หลุดออกไปครับ เพราะแค่ศีลธรรมพื้นฐาน เรายังหยุดทำไม่ได้เลยครับมันเพิ่มเข้าไปเรื่อยๆหลักพื้นฐานศีลธรรมนะครับของคนไทยก็คือ ห้ามโกหกใช่ไหมครับ เอาเข้าจริงๆนะครับเราก็ไม่เคยเห็นมีใครสักคนหนึ่งที่ไม่เคยโกหกจริงไหมครับใครที่พูดว่าตัวเองไม่เคยโกหกนั่นแหละโกหกมากที่สุด ศีลธรรมข้อที่2ครับห้ามเบียดเบียนสัตว์หรือว่าผู้อื่นแต่ผมเห็นนะครับเข้าคิวทีไรเนี่ยก็เห็นแย่งแซงคิวกันเยอะแยะไปหมดเลย ศีลธรรมข้อที่3ครับห้ามลักทรัพย์ ขอโทษนะครับอย่าเผลอวางมือถือไว้ในห้องน้ำนะครับกลับไปอีกครั้งหนึ่งคุณจะไม่เจออีกแล้ว ห้ามล่วงประเวณี เอาเข้าจริงๆนะครับถ้าเรายอมรับความจริงเราจะพบว่าผู้คนมีกิ๊กมีแอบมีเมียน้อย มีปัญหาเรื่องนี้กันอย่างมากมาย ศีลธรรมข้อที่5ครับก็คือ ห้ามดื่มสุราเมรัย เอาเข้าจริงๆนะครับผมก็ไม่เคยเห็นว่ามีคนเมาคนไหนสักคนกล้ายอมรับว่าตัวเองเมา ผมไม่เมาแล้วก็ไปก่อเกิดปัญหาต่างๆเยอะแยะไปหมดเลย ด้วยเหตุนี้ครับ พระคริสตธรรมคัมภีร์ในพระธรรมโรมบทที่3ข้อ23ของคริสเตียนได้กล่าวว่า เพราะว่าทุกคนทำบาปและเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้านั่นเอง จึงไม่มีใครสักคนครับที่สามารถทำดีได้จริงๆ ด้วยเหตุนี้ครับมนุษย์จึงช่วยเหลือตนเองไม่ได้ พระเจ้าจึงต้องส่งองค์พระเยซูคริสต์ผู้ไม่มีความบาปจากสวรรค์ครับมาช่วยเหลือมนุษย์เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเมื่อทำผิดแล้วถ้าไม่มีการชดใช้มันก็จะไม่ยุติธรรมพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่ดีพระเจ้าก็เลยต้องยุติธรรมนั่นคือสาเหตุครับว่าทำไมพระองค์ต้องส่งองค์พระเยซูคริสต์มาเพื่อตายไถ่บาป เพื่อช่วยเหลือให้พวกเราหลุดพ้นเคราะห์กรรมเวรนั่นเอง พระเยซูคริสต์ตรัสว่า พระองค์ทรงเป็นน้ำแห่งชีวิต น้ำแบบนี้ต่างหากนะครับที่สามารถช่วยให้เราหลุดพ้นจากเคราะห์กรรมเวรนี้ให้มันไหลออกจากชีวิตได้ บนกางเขนนะครับพระโลหิตของพระองค์ได้ชำระล้างความบาปของเราจนหมดสิ้นแล้วในพระธรรมยอห์นบทที่3ข้อ16ครับพระองค์ตรัสว่าใครก็ตามที่เชื่อและวางใจในพระองค์เขาจะไม่พินาศ ไปตามเคราะห์กรรมเวรนั้นแต่เขาจะมีชีวิตนิรันดร์ พี่น้องรู้ไหมครับยิ่งกว่านั้นครับหลังจากนั้นหลังจากที่พระเยซูสิ้นพระชนม์ในวันที่3ถัดมา พระองค์ทรงเป็นขึ้นจากความตายครับ พระองค์เท่านั้นครับที่สามารถเอาชนะความตายได้เป็นขึ้นจากตายนะครับเพราะฉะนั้นพระองค์จึงเป็นผู้เดียวครับที่ช่วยให้พี่น้องสามารถหลุดพ้นจากเคราะห์กรรมบาปเวรและมีชีวิตนิรันดร์ได้จริงๆ ในพระธรรมโรมบทที่10ข้อ9นะครับได้กล่าวว่าใครก็ตามที่เชื่อด้วยปากและรับด้วยใจ เขาจะได้รับความรอดจากบาปเวรนั้นในพระธรรม2โครินธ์นะครับบทที่5ข้อ17ได้บอกว่า พี่น้องจะได้รับการเปลี่ยนแปลงใหม่ชีวิตจะไม่เหมือนเดิมครับ คุณจะไม่ต้องเผชิญปัญหาอย่างลำพังอีกต่อไปพระองค์จะอยู่ด้วยพระองค์จะนำทางและเป็นทางออกให้กับคุณตลอดไป จนแม้กระทั่งความตายเพราะไม่อาจแยกคุณออกจากพระองค์ได้เพราะพระองค์สัญญาว่าพระองค์ได้ไปจัดเตรียมที่อย่างดีไว้บนสวรรค์ให้กับผู้ที่เชื่อในพระองค์แล้วครับ พี่น้องครับ อยากให้กรรมเวรเนี่ยหลุดพ้นออกจากชีวิตจริงๆไหมครับ ถ้าอยากเนาะ อธิษฐานตามผมครับผมอธิษฐานอย่างไรคุณก็อธิษฐานอย่างนั้นเพื่อเป็นการเปิดใจครับเพื่อที่จะได้รับสิ่งที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้อธิษฐานด้วยกันครับ ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์เป็นคนบาป รู้ว่าอะไรไม่ดี ไม่อยากทำ แต่ก็ยังทำอยู่ ข้าพระองค์ อยากหลุดพ้นจากความบาป ขอบคุณพระองค์ ที่ส่งพระเยซูคริสต์ มาตายไถ่บาปแทนข้าพระองค์ ข้าพระองค์ ขอตัดสินใจ ต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์ เข้าไว้ในใจ ขอเป็นลูกของพระองค์ ขอพระองค์ทรงปกป้อง ขับไล่เคราะห์กรรม สิ่งไม่ดีเหล่านั้น ให้ออกจากชีวิต จะขอติดตามพระองค์ นับตั้งแต่บัดนี้ สืบไปเป็นนิจ ในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ สิ่งที่ท่านได้อธิษฐานตามด้วยความตั้งใจ พระองค์ ได้ยิน และพระองค์รับ ความตั้งใจนั้น ท่านจะได้สิทธิ เป็นลูกของพระเจ้า และพระองค์จะดูแลท่าน นับตั้งแต่วันนี้ ไปจนถึง ชีวิตนิรันดร์หลังความตาย ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านครับ สวัสดี